สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทักทายผู้ติดตามเพจ อ่าไม่ใช่เพจนะครับ <coughs> ทักทายผู้ติดตามช่อง YouTube อ่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้มาทักทายนะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ มีเหรียญมารีวิวแบ่งปันด้วยนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เอ่อเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสี่สอง เหรียญสิบบาทปีสามสี่นะครับ คลิปนี้ผมมาจัดเป็นชุดให้นะครับ แบ่งปันกันไปก่อนนะครับ มีประมาณมีแค่สามชุดนะครับ ไม่ใช่ประมาณมีสามชุด ห้าบาทปีสี่หก สิบบาทปีสี่หนึ่ง <coughs> แล้วก็สิบบาทปีสี่สอง <coughs> แล้วก็สิบบาทปีสามสี่นะครับ ตามตามคลิปเลยนะครับ จัดได้สามชุดนะครับ แบ่งปันในราคาชุดละ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่เหรียญสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญสภาพไม่ไม่ไม่ได้ชำรุดนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาชุดละสี่ร้อยห้าสิบบาท มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ส่งเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ ผมใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส ตลอดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ มีมีมาแบ่งปันสามชุดนะครับ นี่ตามตามตามคลิปเลยนะครับ ตามตามที่ผมรีวิวให้ดูเลยนะครับ ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดนะครับ